สวัสดีครับเพื่อนๆผมทนายกริช ศรีพนมจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้ผมเป็นวันอาทิตย์ ที่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกหกนะครับเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ราชพฤกษ์
คิวที่
ถนนราชพฤกษ์นะครับมาซักผ้าเหมือนเดิมนะครับ
เจ็ดสี่ห้า ขึ้นเรือได้แล้วค่ะ
เพื่อนๆดูบรรยากาศ
คิวที่เจ็ดสี่ห้า
แวบ
ขึ้นเรือได้แล้วค่ะ
เป็น เป็นร้านกาแฟที่บรรยากาศดีมากนะครับ แต่มันก็ร้อนนะเนาะ เพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ไปเที่ยวไหนกันหยุดสามวันนะครับ อาทิตย์หน้าก็หยุดสามวันอีกนะครับเพราะว่าอาทิตย์หน้ามี วันจันทร์เป็นวันปิยะนะครับวันที่ยี่สิบสามปิยะ งาน ก็เยอะครับทำไม่ทัน เริ่มเครียดเริ่มปวดหัวแล้วผม อืม สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าผมมี ผมมีพิจารณาคดี ที่ศาลภูเขียว เป็นคดีอาญานะครับ ฉ้อโกงนะครับช่วงบ่าย แล้วก็มีนัดพบกับลูกความ คดีกู้ยืมนะครับ ที่ศาลภูเขียวเหมือนกันนัดนัดมาเจอแล้วก็ไปศาลด้วยนะครับ ส่วนวันอังคารมี ฟังคำพิพากษาคดีกู้ยืมนะครับเป็นทนายจำเลยที่ศาลจังหวัดชัยภูมิ มูลหนี้ล้านกว่าบาทนะครับ เป็นจำเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะรอดไหม ก็คงรอดแหละเออดูนะครับอืม แล้วก็ช่วงบ่ายก็มีพิจารณาคดี ของศาลภูเขียวนะครับเดี๋ยวกลับไปภูเขียวอีกรอบหนึ่งก็คือคดีกู้ยืมเหมือนกัน อันนี้ห้าแสนกว่าบาทมั้งครับ เป็นค้ำประกันด้วยจำนองด้วยนะครับ แล้วก็จะว่างไปแล้วก็จะเว้นไปอีกทีก็คือ มีวันศุกร์นะครับเป็นคดีผิดสัญญา ไฟแนนซ์รถนะครับผิดสัญญาไฟแนนซ์รถอ่า วันศุกร์นะครับคดีก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนวันพฤหัสวันพุธกับพฤหัสที่ว่างเนี่ยก็ไม่ว่างนะครับก็ยังต้องทำงาน เตรียมสำนวนสำหรับอาทิตย์ต่อไปแล้วก็สำหรับเดือนถัดไปด้วยนะครับ เพื่อนๆครับมันมีคดีหนึ่งน่าสนใจครับคือ คือเป็นอย่างนี้ครับคือ ลูกความผมอะครับเขาเป็น ลูกแชร์ในวงแชร์นะครับ แล้วเขาก็ ไม่ได้จ่ายพูดง่ายๆ เปียแชร์ไปแล้วไม่ได้ส่งอะไรประมาณนี้แหละ เปียแชร์ไปแล้วไม่ได้ส่งนะครับ ซึ่งซึ่งก็ไม่ใช่พฤติกรรมที่ถูกต้องหรอกนะครับ คือเปียแชร์แล้วก็ควรจะส่งนะครับเพราะว่าไม่งั้นคนอื่นจะเดือดร้อนนะครับ ทีนี้อันนั้นก็คงไม่ใช่ประเด็นที่ผมจะมาเล่าคดีนี้ให้ฟังนะครับ คือพอเขาไม่ส่งใช่ไหมครับ เท้าแชร์ครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าแกไปหาทนายมาจากไหนนะ โคตรพิสดารเลยครับ คือเท้าแชร์ไปจ้างทนายความมาครับแล้วก็ให้คนในวงแชร์ทั้งหมดนะครับมอบอำนาจเพื่อนๆฟังดีนะมอบอำนาจให้ตัวเอง ไปดำเนินคดีฐานฉ้อโกงเอากับลูกความผมที่เป็น ลูกแชร์ด้วยกันครับ <laughs> คือ คือ คือผมเข้าใจความรู้สึกของทนายทนายความโจทก์คดีนี้มากครับว่า เขา ในในเชิงของการความพยายามอ่ะผมให้แกเต็มร้อยครับ โคตรพยายามเลย คือจริงๆอ่ะ ควรจะบอกลูกความตัวเองไปนะครับว่ามันทำไม่ได้ คือพอพอตัวเองเล่นแชร์ครับ การกระทำใดๆก็ช่างที่มันเกี่ยวกับการเล่นแชร์มันก็จะไม่ผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการเล่นแชร์เปียหวยนะครับ สองห้าอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้หรอก นะครับแต่เขาก็พยายามครับพยายามทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นคดีอาญา นะครับแทนที่เขาจะไปฟ้องแพ่งนะครับฟ้องผิดสัญญาเล่นแชร์ก็ไม่ฟ้องครับ ดันไปแนะนำ ผมว่าผมว่ากรณีนี้ลูกความลูกความที่เป็นเท้าแชร์ไม่มีทางคิดเองได้ครับมันจะต้องเป็นคนที่รู้กฎหมายเท่านั้น ที่จะดีไซน์คดีออกมาในลักษณะนี้ เขาก็ดีไซน์แบบนี้ครับเขาก็ให้เท้าแชร์ครับ ส่งส่งหนังสือมอบอำนาจไปให้ ลูกแชร์ที่อยู่ในวงอ่ะประมาณเจ็ดคนครับเจ็ดคน ให้มอบอำนาจให้ตัวเอง มอบอำนาจให้เท้าอะครับ มอบอำนาจให้เท้า มีอำนาจดำเนินคดีอาญา กับคนที่เปียแชร์ ไปแล้วไม่ส่ง ลูกความผมสองคนเนี่ยเป็นสมาชิกในวงแชร์นี่แหละ อ่ะเอาดีไซน์ก็ดีไซน์มา แล้วแกก็ฟ้องครับแล้วก็บรรยายฟ้องประมาณนี้แหละ ว่า เปียแชร์ไปแล้วไม่ยอมส่ง แล้วก็มาพบในภายหลังว่าจำเลยทั้งสองเนี่ยที่เป็นลูกความผมนะครับใช้ชีวิตหรูหรามีความสุข เอ่อน่าจะมีเจตนาฉ้อโกงมาตั้งแต่ต้นก็บรรยายไปครับก็สรุป สรุปก็ฟ้องมาจริงฟ้องจริงเว้ย <laughs> ฟ้องจริงครับ ศาลสีคิ้วนะครับศาลจังหวัดสีคิ้ว ผมไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลลูกความตัวเองได้นะครับแต่ว่า เล่าข้อเท็จจริง เอ่อคร่าวๆได้ให้ให้มันเป็นแบบสนุกสนุกอะเพื่อนๆฟังสนุกสนุกก็พอ หลังจากนั้นเป็นยังไงครับ ลูกความเขาก็เดือดร้อนสิเพราะมันเป็นคดีอาญาเนี่ยครับฉ้อโกงโทษจำคุกสามปีนะครับ เดือดร้อนสิเขาก็ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแกอยู่สีคิ้วแล้วแกโทรมาหาผมที่อยู่ชัยภูมิให้ไปเป็นทนายความได้ไง อ่ะผมก็อ่าไม่เป็นไรก็ก็ว่าจ้างกันมาแต่แกก็จ่ายค่าทนายมาแค่ส่วนเดียวนะครับ ไม่กี่บาทหรอกผมคิดค่าทนายไม่ได้แพงหรอกครับ ผมก็มองแล้วว่าโอ้มัน มันเป็นความ บิดเบี้ยวของทนายความอย่างยิ่งนะครับคือ แกพยายามจนคดีอ่ะเบี้ยวไปหมดเลยจน ดูไม่ได้เลยครับ ผมก็เลยมองว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผม ผมยังผมยังไม่ไปนะ เพราะผมดูแล้วว่าถ้าศาลได้เห็น คำร้องขอให้ศาลวินิจฉัยข้อกฎเพราะส่วนตัวผมเองครับผมมองว่าคดีเนี้ยโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องนะครับ เพราะว่า ไอ้ โจทก์ทั้งเจ็ดนะไอ้ไอ้ไอ้เท้าไอ้ไอ้ลูกแชร์ที่มอบอำนาจให้เท้านะครับ โดยหลักแล้วเนี่ย ไอ้เจ็ดคนกับลูกความผมสองคนเนี่ยไม่ได้มีนิติสัมพันธ์กันเขาไม่ได้มีหนี้ต่อกันนะครับโดยหลักเมื่อไม่มีหนี้ต่อกันไอ้โจทก์ทั้งเจ็ดเนี่ยก็ไปมอบอำนาจให้เท้าแชร์มาฟ้อง ลูกแชร์คนนี้ไม่ได้นะครับแล้วโจทก์ทั้งเจ็ดก็ไม่ได้รับความเสียหายจากลูกแชร์ของผมโดยตรงด้วยนะครับคนที่รับความเสียหายจริงคือเท้าแชร์ ซึ่งเท้าแชร์จะต้อง โดยหลักเท้าแชร์มีอำนาจดำเนินคดีเอากับลูกแชร์ลูกแชร์หรือจำเลยทั้งสองเนี่ยอยู่แล้วนะครับโดยไม่ต้องได้รับมอบอำนาจจากใครแต่เขาต้องดำเนินคดีเป็นคดีแพ่ง จะมารับมอบอำนาจจากลูกแชร์คนอื่นไปฟ้องเป็นคดีอาญาไม่ได้ ผมก็เลยผมก็เลยมองว่าโอ๊ย คดีนี้ไม่ต้องถึงมือกูละมั้งผมคิดอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็บอกให้ลูกความเอ้ยไปจ้างทนายแถวสีคิ้วไป เอาที่ผมบอกนะไปบอกเขาเขียนก็ได้อะไรเงี้ยเขาเขาเขาก็ไม่ยอมเขาจะให้ผมทำนะครับอ่าผมก็ทำผมก็ทำแหละ แต่ผมบอกว่าคดีนี้ผมยังไม่ไปนะ เพราะผมมองเลยว่าถ้าศาลเนี่ยได้ ได้เห็นคำแถลงประกอบไอ้ไม่ให้คำแถลงของศาลวินิจฉัยข้อกฎหมายเบื้องต้นเนี่ยผมเชื่อว่าศาลน่าจะยกฟ้อง ผมก็เลย ผูกคดีผ่านระบบซีออสผมยังคดีนี้ผมยังไม่ได้ออกจากสำนักงานทนายความเลยครับ ผมให้เขาส่งใบแต่งทนายความมาแล้วผมก็ผูกคดีผ่านระบบซีออสผ่านผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วผมก็ยื่น ยื่นคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัยข้อกฎหมายเบื้องต้น ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เลย พอศาลได้รับปุ๊บ ศาลเลื่อนคดีถึงสองครั้งครับ เลื่อนเพื่ออะไรผมมาไม่ว่าง แล้วผมก็เลื่อนสองครั้งสองครั้งผมไม่ไป ศาลก็เลยนัดอ่านคำพิพากษาเมื่อต้นเดือนตุลาที่ผ่านมาครับปรากฏว่าศาลยกฟ้อง <laughs> ก็ผมบอกแล้วมันต้องยกฟ้องนะครับ ผมก็เลย ผมก็เลยออกอาการเซ็งนิดๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าศาลรับฟ้องเนี่ยผมน่าจะได้ค่าทนายส่วนที่เหลือด้วยปรากฏว่าได้ค่าทนายแค่ส่วนเดียวเพราะว่าดันไปเขียนจนศาลพิพากษายกฟ้องอ่ะแต่ก็ดีใจกับลูกความด้วยนะครับ จริงๆไม่ผิดอะไรหรอกแต่จริงๆแล้วก็คดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดี คดีที่ค่อนข้างตลกขบขันสำหรับผมนะครับก็เวลาจ้างทนายครับก็ดูดีๆนะครับเพราะว่าทนายบางคนเนี่ยกลัวตัวเองนะครับไม่ไม่ได้งานจากลูกความนะครับก็บิดคดีจนซะเบี้ยว บิดเบี้ยวเลยนะครับ จนสุดท้ายคดีต้องยกฟ้องไปนะครับ อาจจะโดนลูกความด่าได้นะครับแต่สำหรับผมผมแล้วก็ยินดีกับลูกความตัวเองด้วยครับถึงจะไม่ได้ตังค์ก็ช่างไม่เป็นไรครับงั้นหมดเวลายังไงแล้วเจอกันครับสวัสดีครับผม